ไหนๆมาสคอตพี่ก็เป็นไดโนเสาร์แล้ว ทำไมพี่ไม่ทำคลิปเกี่ยวกับไดโนเสาร์บ้างอย่าง Jurassic World ภาคล่าสุดอะไรงี้ เออว่ะ น้องคนนี้ก็พูดถูกอยู่ ทำไมผมถึงไม่เคยทำเลยนะ สวัสดีครับ ผม jinbosaraus ไดโนเสาร์สีฟ้าผู้คลั่งไคล้ในสัตว์ประหลาดและความ Nostalgia ในช่องนี้จะพาทุกคนไปรู้จักกับเหล่าสัตว์ประหลาดที่น่าสนใจ รวมไปถึงเรื่องราวจากหนังและของเล่นในอดีต ที่ทำให้ทุกคนหวนคิดถึง ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมกันด้วยนะครับ หากพูดถึงแฟรนไชส์จูราสสิกหลายคนคงจะนึกถึงเหล่าไดโนเสาร์สุด iconic อย่าง T-Rex Raptor หรือสไปโนซอรัสกันใช่ไหมล่ะครับ แต่ในปัจจุบันเนี่ยครับ อีกหนึ่งสิ่งที่กลายเป็นรากฐานใหม่ของแฟรนไชส์นี้ คงหนีไม่พ้นเหล่าไดโนเสาร์ไฮบริดหรือไดโนเสาร์พันธุ์ผสม ที่เริ่มต้นมาจากเจ้าอินโดมินัส ลากยาวมาจนถึงปัจจุบัน ซึ่งก็ปฏิเสธไม่ได้ว่าในปัจจุบันเหล่าไดโนเสาร์ไฮบริดได้กลายเป็นหนึ่งในจุดเด่นของแฟรนไชส์ที่ช่วยเพิ่มความน่าสนใจให้กับเนื้อเรื่อง ไหนๆมนุษย์ก็รับบทเป็นพระเจ้าในการคืนชีพไดโนเสาร์ขึ้นมา แล้วมีหรือที่มนุษย์จะไม่สร้างไดโนเสาร์เป็นของตัวเอง เหมือนกับที่พระเจ้าสร้างมนุษย์ ไดโนเสาร์ไฮบริดคือไดโนเสาร์ที่ถูกดัดแปลงพันธุกรรม โดยนำ ดี เอ็น เอ จากสัตว์หลายสายพันธุ์มาผสมกัน ในเนื้อเรื่องหลักไดโนเสาร์ไฮบริดส่วนใหญ่ถูกสร้างขึ้นโดยดรเฮลี่วูทั้งเจ้าอินโดมินัสเล็ก อินโดแรปเตอร์ และสกอร์เปียสเล็ก ฟังแบบนี้แล้วทุกคนอาจจะคิดว่าไดโนเสาร์ไฮบริดเกิดขึ้นครั้งแรกในหนังอย่าง Jurassic World กันใช่ไหมล่ะครับ แต่ในความเป็นจริงแล้ว พวกมันเกิดขึ้นมานานมากกว่า ยี่สิบ ปีแล้วในปี หนึ่งเก้าเก้าแปด เคนเนอร์ได้ออกไลน์ของเล่นอย่าง Jurassic Park Chaos Effect ในช่วงเดือนมิถุนายน ปี หนึ่งเก้าเก้าแปด action figure ไดโนเสาร์ไฮบริดผู้มาก่อนกาล แทงอัลติมาซอรัสที่มีส่วนผสมระหว่างทีเล็ก ไทรเซราทอป เวโลซิแรปเตอร์ แองกิโลซอรัส และสเตโกซอรัส five in one กันเลยทีเดียว เอาฮาหน่อยก็ธนาคอนดา ที่เป็นส่วนผสมระหว่างทานิสโตเฟอัสและอนาคอนดา ไอเชี่ยนี่มันงูจิ้งเหลน และอีกมากมายที่รอให้คุณเป็นเจ้าของ <laughs> หาซื้อยังไงก่อน อีกทั้งยังมีแผนที่จะสร้างซีรีส์แอนิเมชันเพื่อให้สอดคล้องกับชุดของเล่น โดยมีเนื้อเรื่องต่อจากเหตุการณ์ใน The Lost World เมื่อกลุ่มนักวิทยาศาสตร์ได้เดินทางไปยังหนึ่งในเกาะของ Jurassic Park เพื่อสร้างไดโนเสาร์ใหม่ขึ้นมา โดยเติมเต็มพันธุกรรมที่ขาดหายไป พวกเขาจึงตัดสินใจผสม ดี เอ็น เอ ของไดโนเสาร์เข้ากับไดโนเสาร์สายพันธุ์อื่น รวมไปถึงสัตว์ในยุคปัจจุบันทำให้เกิดสิ่งมีชีวิตกลายพันธุ์ที่ดุร้าย และอันตรายอย่างคาดไม่ถึง ทุกคนว่าพล็อตมันคุ้นๆกันไหมครับ <laughs> ซึ่งในวันนี้เราจะมาย้อนรอยกันว่าตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน มีไดโนเสาร์ไฮบริดตัวไหน ที่โผล่มาให้พวกเราได้เห็นกันบ้าง เริ่มกันที่ตัวแรกกับ Indominus Rex ไดโนเสาร์ไฮบริดตัวร้ายหลักจาก Jurassic World มันเป็นไดโนเสาร์ไฮบริดที่ถูกสร้างขึ้นเพื่อใช้เป็นแหล่งดึงดูดนักท่องเที่ยวใหม่ของสวนสนุก มันถูกดัดแปลงพันธุกรรมโดยใช้ ดี เอ็น เอ ของ T-Rex เป็น base ซึ่งจะมอบแรงกัดมหาศาลที่สามารถบดกระจกกันกระสุนให้แตกได้ และหักคอแองกิโลซอรัสได้อย่างง่ายดาย พร้อมกับเสริม ดี เอ็น เอ ของไดโนเสาร์เทอโรพอดหลายชนิด รวมไปถึงสัตว์ในยุคปัจจุบันเพื่อเพิ่มความสามารถพิเศษ ทั้ง ดี เอ็น เอ ของเวโลซิแรปเตอร์เพื่อเพิ่มความฉลาด ทำให้มันสามารถวางแผนและตัดสินใจได้ จิกาโนโตซอรัสทำให้อินโดมินัสมีขนาดที่ใหญ่ขึ้น และบางส่วนของกะโหลกจะมีลักษณะคล้ายกับจิกาโนโตซอรัส ไดโนเสาร์ในกลุ่มเอบิลิซอร์อย่างคาโรทอรัส หรือมาจุงกาซอรัส ช่วยผิวหนังของมันแข็งแกร่ง คล้ายกับเกราะชีวภาพเพื่อลดแรงโจมตี ไดโนซูคัสจะมอบฟันแบบจระเข้ทำให้สามารถจับและฉีกเหยื่อได้อย่างมีประสิทธิภาพ และสุดท้ายกับเทอริซิโนซอรัส ซึ่งช่วยให้แขนยาวขึ้น และมีกรงเล็บที่แข็งแกร่ง เพื่อตวัดโจมตีศัตรูในครั้งเดียว ส่วน ดี เอ็น เอ จากสัตว์ในยุคปัจจุบันประกอบไปด้วยหมึกกระดอง เดิมทีแล้วจะใช้เพื่อเร่งการเจริญเติบโต แต่มันกลับมอบเซลล์สีพิเศษทำให้สามารถเปลี่ยนสี รูปร่าง และ texture ของผิวหนังได้ กบต้นไม้ช่วยให้ปรับตัวกับสภาพอากาศบนเกาะ อีกทั้งยังสามารถควบคุมความร้อนในร่างกาย ทำให้กล้องอินฟราเรดไม่สามารถตรวจจับได้ และงูพิษจะเพิ่มโพรงพิเศษในกะโหลก ทำให้สามารถมองเห็นเป็นรังสีอินฟราเรดเพื่อระบุตำแหน่งของเหยื่อในที่มืด ด้วยการผสมผสาน ดี เอ็น เอ เหล่านี้ ทำให้อินโดมินัสเล็กกลายเป็นไดโนเสาร์ไฮบริดที่ทรงพลัง ฉลาด และอันตรายเกินกว่ามนุษย์จะควบคุม เรียกว่าเป็นสัตว์นักล่าที่ perfect เลยก็ว่าได้ แม้จะ perfect มากสักแค่ไหน แต่ทุกอย่างบนโลกล้วนมีจุดอ่อน คืออย่าให้มันอยู่ใกล้กับแหล่งน้ำ <laughs> ลักษณะทางกายภาพ มันมีขนาดตัวมากถึง สิบห้า เมตรเมื่อโตเต็มวัย ซึ่งใหญ่กว่าไดโนเสาร์กินเนื้อทุกชนิดที่มี ดี เอ็น เอ ในตัวมัน รวมไปถึงจิกาโนโตซอรัสที่เป็นหนึ่งในต้นแบบ มาพร้อมกับเกล็ดสีขาวปกคลุมอยู่ทั่วร่างกาย และมีเขาอยู่เหนือเบ้าตา ซึ่งได้รับมาจากไดโนเสาร์กลุ่มเอบิลิซอร์ เกราะของมันแข็งแกร่งมาก จนสามารถทนต่อกระสุนปืนกลอย่าง จี อี เอ็ม หนึ่งสามสี่ หรือแม้แต่แรงระเบิดจากจรวด เอ ที โฟร์ มันมีฟันที่ยื่นออกมาเหมือนกับจระเข้ ซึ่งแต่ละซี่จะมีขนาดไม่เท่ากัน บางซี่ก็ยื่นออกมาในมุมแปลก และบางซี่ก็หัก แต่มันยังคงมีฟันทั้งหมด เจ็ดสิบสี่ ซี่ และสามารถงอกฟันใหม่ได้ตลอดชีวิต นอกจากนี้มันยังมีขากรรไกรล่างที่ยาวกว่าขากรรไกรบน และสามารถอ้าปากได้กว้างแบบเดียวกับงู ซึ่งมาจาก ดี เอ็น เอ ของงูพิษ พฤติกรรมนี้ถูกเห็นได้อย่างชัดเจน ขณะพยายามกลืนไจโรสเฟียร์ที่มีแซดและเกรมิเชลอยู่ข้างใน ในการสร้าง อินโดมินัส เล็ก เกิดขึ้นมาหลังจาก Jurassic World เปิดให้บริการมานานหลายปี คงเพราะด้วยความซ้ำซากจำเจ ผู้คนเริ่มมองไดโนเสาร์ไม่ต่างจากสัตว์ปกติ ทำให้ความนิยมของสวนเริ่มลดลงเป็นอย่างมาก ในช่วงปี สองพันสิบเอ็ด ไซมอน มัสลานี เจ้าของบริษัท มัสลานีโกลบอล ได้เข้าร่วมการประชุมกรรมการเพื่อแก้วิกฤตนี้ ซึ่งที่ประชุมมีมติเป็นเอกฉันท์ว่าจำเป็นต้องมีแหล่งท่องเที่ยวใหม่เพื่อกระตุ้นความสนใจของนักลงทุน มัสลานีได้ส่งเมลไปถึงดรเฮนรี่วู หัวหน้านักวิทยาศาสตร์ของอินเจน เพื่อเริ่มต้นโครงการพัฒนาไดโนเสาร์ไฮบริด แต่อย่างไรก็ตามมัสลานีไม่รู้เลยว่าดรวูแอบร่วมมือกับวิกฮอสกิน หัวหน้าฝ่ายความมั่นคงของอินเจน เพื่อทำให้ไฮบริดตัวใหม่นี้ สามารถถูกนำไปใช้ในกองทัพได้ พร้อมกับเก็บรายละเอียดเกี่ยวกับสิ่งมีชีวิตที่ใช้ในการผสมยีนเป็นความลับ เมื่อไซมอนมัสลานีประกาศสร้างไดโนเสาร์ไฮบริดตัวใหม่ ซึ่งได้รับชื่อว่า อินโดมินัสเล็ก ทำให้ยอดขายตั๋วออนไลน์ของ Jurassic World พุ่งขึ้นสูงอย่างหยุดไม่อยู่ เรียกว่าเป็นการพลิกวิกฤตให้เป็นวิบัติ อินโดมินัสเล็กถูกสร้างขึ้นมาถึงสองตัว แต่ทว่าตัวที่แข็งแกร่งกว่ากลับฆ่าและกินพี่น้องของตัวเอง เรียกว่าฉายแววความจังไรตั้งแต่เกิด ซึ่งก่อนที่สวนจะเปิดบริการให้นักท่องเที่ยวเข้าชม ไซมอนมัสลานีได้สังเกตเห็นว่าอินโดมินัสพยายามจะพังกระจกสังเกตการณ์ เขาจึงสั่งให้แคลร์เดียลิงเรียกโอเว่นการ์ดี้มาช่วยตรวจสอบ มันได้ใช้ ดี เอ็น เอ ของกบต้นไม้เพื่อซ่อนอุณหภูมิในร่างกาย หลอกให้เจ้าหน้าที่คิดว่ามันหนีไปจากคอก เมื่อโอเว่นและทีมงานเข้าไปตรวจสอบ พวกเขากลับถูกโจมตี พร้อมกับฆ่าทีมงานของโอเว่นและพังประตูหลบหนีไป ทีมควบคุมสัตว์ได้พยายามจับตัวมันโดยใช้เครื่องติดตาม แต่เจ้าอินโดมินัสกลับฉีกเครื่องติดตามออก และซุ่มโจมตีหน่วยควบคุมจนเสียชีวิตแทบทั้งหมด หนำซ้ำยังพังโดมของเหล่าเทโรซอร์จนออกมาโจมตีผู้คนไปทั่วสวน แม้แต่มัสลานีที่อยู่ในหอก็ถูกลุกหลงจนเสียชีวิต งานนี้บอกได้เลยว่าชิบหายหมดแล้ว หลังจากนั้นเจ้าอินโดมินัสได้กลายเป็นอัลฟาของเหล่าแรปเตอร์ เนื่องจากพวกมันมีสายเลือดเดียวกัน พร้อมกับสั่งให้แรปเตอร์ทั้งหมดโจมตีมนุษย์ที่อยู่ไกลๆ ส่งผลให้เกิดการปะทะกันระหว่างหน่วยอินเจน โอเว่นและแบลลี่ ซึ่งในศึกสุดท้าย แคลร์ได้ล่อทีเล็กด้วยพลุไฟ ให้ออกมาต่อสู้กับเจ้าอินโดมินัส โดยมีเวโลซิแรปเตอร์อย่างบูเข้ามาสมทบ แม้จะแข็งแกร่งมากสักแค่ไหน แต่ด้วยพลังมิตรภาพของเหล่าไดโนเสาร์ สุดท้ายเจ้าอินโดมินัสได้ถูกโมซาซอร์พุ่งขึ้นมาสวบ และลากลงไปกินในน้ำ เรียกว่าโดนคุมกำเนิดไปอย่างน่าเสียดาย แม้ว่าร่างของมันจะตายไป แต่มันได้ทิ้งมรดกชิ้นสุดท้ายเอาไว้ นั่นคือซากโครงกระดูกที่ถูกเก็บกู้ขึ้นมา เพื่อใช้ในการสร้างไดโนเสาร์ไฮบริดตัวใหม่อย่างอินโดแรปเตอร์ โดยมีด็อกเตอร์เฮนรี่วูอยู่เบื้องหลัง พร้อมกับอีไลมิลส์ผู้ต้องการขายไดโนเสาร์ในตลาดมืด ในส่วนของพฤติกรรม ดูเหมือนว่ามันจะเป็นสัตว์ที่ล่าเหยื่อตามลำพัง โดยไม่มีการทำงานร่วมกับไดโนเสาร์ชนิดเดียวกัน อาจมีผลมาจากสภาพแวดล้อมที่โดดเดี่ยวทำให้มันห่างเหินจากสิ่งมีชีวิตอื่น แง่ละก็มึงเล่นแดกเข้าไปแล้ว อีกทั้งยังเป็นสัตว์นักล่าที่อาจล่าเพื่อความสนุก มันมักจะฆ่าเหยื่อโดยไม่กิน หรือที่เรียกว่า Surplus Killing อาจเป็นการล่าเพื่อความสนุก ตื่นเต้น หรือฝึกฝนทักษะการล่า พฤติกรรมเหล่านี้จะคล้ายกับนักล่าบางชนิดที่ฆ่าเพื่อความพึงพอใจ ไม่ใช่เพื่อความอยู่รอด ตัวต่อมากับหนึ่งในมรดกที่เกิดจาก ดี เอ็น เอ ของอินโดมินัสอย่างอินโดแรปเตอร์จาก Jurassic World Fallen Kingdom มันเป็นไดโนเสาร์ไฮบริดที่ถูกสร้างขึ้นโดยเฮนรี่วูในแลบใต้ดินของล็อกวูดแมนเนอร์เจ้าอินโดแรปเตอร์มันมีรูปร่างที่คล้ายกับอินโดมินัสเล็กแต่มีขนาดลำตัวที่เล็กกว่าครึ่งหนึ่งมาพร้อมกับกรงเล็บที่คล้ายกับแรปเตอร์และมีสีดำแซมเหลืองพาดยาวตั้งแต่คอยันหางซึ่งคล้ายกับแถบสีฟ้าบนตัวของบูเช่นเดียวกับอินโดมินัสเล็กอินโดแรปเตอร์มีมือที่มีสี่นิ้วโดยมีนิ้วหัวแม่มือที่สามารถใช้งานได้และอีกสามนิ้วหลักช่วยในการคว้าสิ่งของหรือจับตัวเหยื่อไม่เหมือนกับไดโนเสาร์ส่วนใหญ่ที่ใช้เพียงขากรรไกร ส่วนหัวของมันมีลักษณะคล้ายกับทีเล็กและมีจุดสีแดงกระจายอยู่รอบเบ้าตาอีกทั้งบริเวณหลังคอของมันยังมีขนแหลมเล็กแบบเดียวกับแรปเตอร์ตัวผู้จากจูราสสิกพาร์คสามผิวหนังรอบปากของมันมีลักษณะเป็นสะเก็ดที่ลอกออกทำให้ดูเหมือนป่วยอีกทั้งยังมีฟันแหลมคมและจัดเรียงกันอย่างมั่วซั่วคล้ายกับฟันของอินโดมินัสเล็กนอกจากนี้บริเวณหัวของมันยังมีสันกระดูกสองข้างเหนือดวงตาซึ่งคล้ายกับออโลซอรัสแต่มีขนาดเล็กกว่าโดยปกติแล้วอินโดแรปเตอร์มักจะเดินด้วยท่าทางสี่ขาแต่มันก็สามารถยืนเดินและวิ่งด้วยสองขาได้เช่นกันซึ่งทำให้มันดูน่าเกรงขามและสูงใหญ่กว่าเมื่อเทียบกับเหยื่อของมัน แม้จะสืบทอด ดี เอ็น เอ มาจากอินโดมินัสแต่อินโดแรปเตอร์นั้นกลับไม่มีความสามารถพิเศษของมันอย่างการพรางตัวหรือควบคุมอุณหภูมิในร่างกายอาจเพราะยังเป็นเพียงรุ่นต้นแบบในส่วนของนิสัยใจคอก็แทบไม่ต่างจากลูกพี่ของมันอย่างอินโดมินัสเล็กสักเท่าไหร่มันเป็นสัตว์ที่ฉลาดแกมโกงและโหดเหี้ยมมันไม่ได้ล่าเพียงเพื่อความอยู่รอดแต่มันยังเพลิดเพลินกับการทรมานเหยื่ออย่างเมามันก่อนจะปลิดชีพไอ้นี่โรคจิตของแท้เลยแต่อย่างไรก็ตามความแตกต่างที่สำคัญระหว่างอินโดแรปเตอร์กับอินโดมินัสคือแรงจูงใจที่อยู่เบื้องหลังพฤติกรรมของมันอินโดมินัสเล็กอาจมีพฤติกรรมก้าวร้าวเนื่องจากถูกปล่อยปละละเลยและขาดความผูกพันกับสิ่งมีชีวิตอื่นในขณะที่อินโดแรปเตอร์เติบโตมาด้วยการถูกทารุณเพื่อกระตุ้นสัญชาตญาณนักล่าของมันซึ่งในภาพคอนเซปต์ของอินโดแรปเตอร์เผยให้เห็นว่ามันเคยถูกช็อตด้วยไฟฟ้าในกรงซึ่งอาจเป็นสาเหตุที่พฤติกรรมอันโหดร้ายของอินโดแรปเตอร์อาจไม่ใช่เพียงแค่การเล่นสนุกหรือสัญชาตญาณธรรมชาติแต่มันถูกหล่อหลอมให้เป็นแบบนั้นตั้งแต่แรกอีกทั้งในแง่ของคาแรคเตอร์อินโดแรปเตอร์ได้รับแรงบันดาลใจมาจากปีศาจในหนังสยองขวัญหลายตัวทั้งแฟรงเกนสไตน์ที่สร้างจากชิ้นส่วนของสิ่งมีชีวิตอื่นมนุษย์หมาป่าที่วิ่งสี่ขาและหอนใต้แสงจันทร์คูโจ สุนัขจู่โจมที่บ้าคลั่ง แวมไพร์ที่คอยเฝ้าติดตามเหยื่อในความมืด และถูกฆ่าโดยการเสียบทะลุร่างกาย และท่าทางของมันยังได้รับแรงบันดาลใจมาจากเขาโอล็อกจากหนังนอสโฟราตู อินโดแรปเตอร์เป็นไดโนเสาร์ไฮบริดที่ถูกนำมาประมูลในงานขายไดโนเสาร์ที่ล็อกวูดแมนเนอร์ ซึ่งจัดขึ้นเพื่อนำไดโนเสาร์จากเกาะอิสลานูบามาขายให้กับเศรษฐีทั่วโลก กุนนาเอเวอร์ซอลผู้ดำเนินการประมูลได้อธิบายว่าอินโดแรปเตอร์ถูกสร้างขึ้นโดยด็อกเตอร์วูและมีความฉลาดเทียบเท่ากับเวโลซิแรปเตอร์มาพร้อมประสาทสัมผัสที่เฉียบแหลม และถูกฝึกให้ตอบสนองต่อระบบเลเซอร์ เพื่อใช้เป็นอาวุธไล่ล่าในสภาพแวดล้อมที่ซับซ้อน เมื่อระบบเลเซอร์ถูกทดสอบอินโดแรปเตอร์พยายามโจมตีเป้าหมายจากในกรงทำให้ผู้ชมเริ่มเสนอราคากันสูงขึ้น แม้ว่าเอเวอร์ซอลจะย้ำว่ามันเป็นเพียงรุ่นต้นแบบและไม่ได้มีไว้ขาย แต่สุดท้ายก็ตัดสินใจขายเมื่อมีผู้เสนอราคามากกว่า ยี่สิบสี่ ล้านดอลลาร์ โดยอันตอนออลอฟ แก๊งมาเฟียรัสเซียผู้ชนะการประมูล แต่ท้ายที่สุดงานประมูลก็ล่มลงด้วยฝีมือของโอเว่นและเจ้าเมงสไตล์กิโมล็อก เมื่อการประมูลล่มลง เคนวีดลี่เป็นคนสุดท้ายที่ยังอยู่ในห้องเก็บอินโดแรปเตอร์ เขายิงยาสลบใส่มันสองครั้งจนมันล้มลง และจึงเข้าไปในกรงเพื่อถอนฟันของมัน เก็บเอาไว้เป็นที่ระทึก เพื่อขณะที่วิดลี่พยายามดึงฟันของมัน อินโดแรปเตอร์ก็กัดไปที่แขนของเขาจนขาด จากนั้นก็ไม่ต้องสืบ ตัวละครโง่ๆพร้อมกับจุดจบโง่ๆ มันได้หลบหนีไปพร้อมกับฆ่าผู้คนเป็นหลายราย รวมไปถึงกุนนาที่ซ่อนตัวอยู่ในลิฟต์ ต่อมามันได้ตามล่าโอเว่น แคลร์ และเมซี่ภายในคฤหาสน์ก่อนจะปะทะกับบู ไดโนเสาร์แรปเตอร์ของโอเว่น หลังจากต่อสู้กันบนหลังคา บลูได้โผล่มากระแทกอินโดแรปเตอร์จนตกลงมา เสียบกะโหลกเจ้าอากุจาเซราทอปจนตายไปอย่างน่าเสียดาย ตัวต่อมากับไดโนเสาร์ไฮบริดที่ถูกบูลลี่อย่างสกอร์เปียสเล็กจาก Jurassic World Camp Cretaceous หลายคนอาจจะคิดว่าชื่อของมันอย่างสกอร์เปียสได้รับแรงบันดาลใจมาจากแมงป่อง แต่จริงๆแล้วชื่อของมันได้รับแรงบันดาลใจมาจากปลาสิงโต หรือ scorpion fish มันเป็นไดโนเสาร์กินเนื้อขนาดกลางที่มีขนาดเล็กกว่าเจ้าอินโดมินัสเล็กและใหญ่กว่าเล็กน้อยเมื่อเทียบกับอินโดแรปเตอร์ โครงสร้างทางพันธุกรรมของมันเป็นการผสมผสานระหว่างไดโนเสาร์อย่างคาโนทอรัส เวโลซิแรปเตอร์ ทีเร็กซ์รวมไปถึงสัตว์ธรรมดาอย่างกบต้นไม้และปลาสิงโต โดยเฉพาะเวโลซิแรปเตอร์ ปลาสิงโต และคาโนทอรัส เป็น ดี เอ็น เอ ที่ส่งผลต่อรูปลักษณ์ของมันที่สุด สกอร์เปียสเล็กมีลักษณะที่ผิดปกติและน่าเกลียด ซึ่งไซมอนมัสลานีเห็นว่าไม่เหมาะสมในการจัดแสดง เห็นไหม บอกแล้วว่ามันโดนบูลลี่ ลักษณะที่โดดเด่นของมันรวมไปถึงปากที่สั้นผิดปกติ มีดวงตาสีแดงที่รูม่านตาเป็นเส้น ตั้งอยู่สูงบนกะโหลกศีรษะ ฟันของมันยื่นออกมาอย่างไม่สมดุล และมีร่างกายที่บิดเบี้ยว นอกจากนี้มันยังมีหนามพิษบนข้อศอก หาง และคอ โดยหนามพิษเหล่านี้สามารถสลัดใส่ศัตรูได้ คล้ายกับพฤติกรรมของเมน ซึ่งมีพิษรุนแรงจนถึงขั้นเสียชีวิต อีกทั้งยังมีกรงเล็บเคี้ยวที่นิ้วเท้าด้านใน คล้ายกับเวโลซิแรปเตอร์ ทำให้มันสามารถล่าเหยื่อได้อย่างมีประสิทธิภาพ เช่นเดียวกับไฮบริดตัวอื่นของด็อกเตอร์วู มันมีนิ้วหัวแม่มือและกรงเล็บที่สามารถจับสิ่งของได้ ทำให้มันสามารถปีนป่ายและซุ่มโจมตีจากที่สูง ซึ่งก็เหมือนกับอินโดมินัส สกอร์เปียนเล็กมีการมองเห็นด้วยรังสีอินฟราเรด ทำให้สามารถมองเห็นอุณหภูมิของเหยื่อได้ และเนื่องจากที่มี ดี เอ็น เอ ของกบ สกอร์เปียนเล็กจึงสามารถสืบพันธุ์ได้แบบไม่อาศัยเพศ ส่งผลให้มีสกอร์เปียนเล็กตัวที่สองกำเนิดขึ้น อีกทั้งยังมีอัตราการเจริญเติบโตที่เร็วผิดปกติ ซึ่งหากปล่อยไว้โดยไร้การควบคุม ประชากรของสกอร์เปียนเล็กอาจเพิ่มขึ้นมาอย่างรวดเร็ว และกลายเป็นภัยคุกคามที่ร้ายแรงพฤติกรรมของสกอร์เปียนเล็กแสดงอาการที่บ่งบอกถึงความผิดปกติทางระบบประสาทและระบบทางเดินหายใจ ตามที่เคนจิสังเกตเห็นว่าพฤติกรรมของมันเปลี่ยนแปลงไปอย่างมาก ตั้งแต่เงียบสงบไปจนถึงก้าวร้าวและคาดเดาไม่ได้ อีกทั้งยังมีรูปแบบการหายใจที่คล้ายกับหมาปัก ซึ่งต้องใช้แรงอย่างมากในการหายใจ แม้มันจะมีปัญหาสุขภาพเหล่านี้ แต่สกอร์เปียนเล็กก็ยังเป็นสิ่งมีชีวิตที่อันตรายอยู่ดี สกอร์เปียนเล็กมีพฤติกรรมที่ก้าวร้าวอย่างไร้เหตุผล มันมักจะฆ่าเหยื่อโดยไม่กิน ส่งผลให้มีซากศพของเหยื่อกระจายอยู่ทั่วเกาะ แม้แต่ลูกของตัวเองก็ไม่เว้น เมื่อสกอร์เปียนเล็กสองตัวมาเจอกัน มันมักจะต่อสู้กันอย่างรุนแรง จนบาดเจ็บสาหัส ในช่วงปี สองพันเก้า ดอกเตอร์เฮนรี่วูได้พยายามสร้างไดโนเสาร์ลูกผสมขึ้นมา ภายใต้การดูแลของไซมอนมัสลานี โดยสกอร์เปียนเล็กถือเป็นไดโนเสาร์ไฮบริดตัวแรกที่สร้างขึ้นสำเร็จ ก่อนจะมีเจ้าอินโดมินัสเล็กและอินโดแรปเตอร์ แต่มัสลานีมองว่าไดโนเสาร์ตัวนี้ดูน่ากลัวเกินกว่าจะนำมาจัดแสดง แต่ดอกเตอร์วูเองก็ยืนยันที่จะเก็บมันไว้ อย่างไรก็ตามในวันหนึ่ง เขาเองก็ถูกเจ้าสกอร์เปียนเล็กโจมตี จนแทบเอาตัวไม่รอด ทำให้ดอกเตอร์วูตระหนักได้ว่าความก้าวร้าวที่ไร้สติของมันทำให้มันอันตรายเกินกว่าจะปล่อยให้เป็นอิสระ หรือแม้แต่นำมาจัดโชว์ในสวนสนุก เมื่อมาสลานีเห็นว่ามันไม่เสถียร เขาจึงสั่งให้ยุติโครงการนี้ และเก็บมันไว้ในสภาวะแช่แข็งอย่างไม่มีกำหนด จนกว่าจะหาวิธีลดความก้าวร้าวของมันลงได้ ซึ่งความลับนี้ถูกปกปิดไว้อย่างเข้มงวด มีเพียงไม่กี่คนเท่านั้นที่รู้ถึงการมีอยู่ของมัน จนกระทั่งซีซั่นสอง ขณะที่กลุ่มเด็กๆกำลังตรวจสอบห้องวงจรไฟฟ้า เคนจิที่อยู่ๆก็สมาธิสั้นทนไม่ไหวที่เห็นไฟกระพริบ เขาจึงกดมันซ้ำๆจนทำให้ท่อกักกันสิ่งมีชีวิตลัดวงจร ส่งผลให้อุณหภูมิในห้องแช่แข็งเริ่มสูงขึ้น จนเกิดเป็นรอยร้าว จากนั้นเจ้าจิ๋วคอมซ็อกนาทัศตัวหนึ่ง ได้กัดสายไฟที่ช่วยคงสภาพแช่แข็งของสกอร์เปียนเล็กทำให้มันตื่นขึ้นมา และเริ่มออกท่องไปทั่วเกาะ หลังจากหลุดออกมาได้ สกอร์เปียนเล็กได้สร้างความโกลาหลไปทั่วเกาะ และได้สืบพันธุ์แบบไม่อาศัยเพศอย่างน้อยหนึ่งครั้ง จนลูกของมันเติบโตอยู่ในป่า พวกมันได้ฆ่าไดโนเสาร์เป็นหลายสายพันธุ์ ทั้งเซราโตซอรัส สองคู่หูอูลาโนซอรัส กาลิมิมัส และพาราซอโลโลฟัสที่น่าสงสาร เรียกว่าฟาร์มกันจนเวลตัน นอกจากนั้นแซมมี่ยังได้ติดพิษจากขนของมัน จนวุ่นวายมั่วซั่วไปหมด เด็กๆจึงได้รวมตัวกันเพื่อวางแผนกำจัดมัน โดยดาเลียสได้พบปืนยาสลบในซากศูนย์บริการนักท่องเที่ยว แต่สุดท้ายเขาก็ยิงว่าวส่งผลให้เสียงปืน ดึงดูดเจ้าแรปเตอร์อย่างบูและสกอร์เปียนเล็กอีกตัวมาเข้าร่วมงานด้วย ทั้งสามตัวได้เข้าต่อสู้กันอย่างดุเดือด จนทำให้โครงสร้างอาคารพัง เด็กๆและบูหนีออกมาได้ทัน แต่สกอร์เปียนเล็กทั้งสองมัวแต่ต่อสู้กัน จนถูกหลังคาถล่มทับตายคู่ทำไมมันตายโง่อย่างนี้วะน้อง อีกทั้งเด็กๆ ยังได้ทำลายคอมพิวเตอร์ที่เก็บข้อมูลเกี่ยวกับสกอร์เปียนเล็กไว้ทั้งหมด จนทำให้มันสูญพันธุ์ไปตลอดกาล พักจากไอ้พวกโรคจิตมากันที่อะไรน่ารักน่ารักกันบ้างกับสไปโนเซราทอปหรือที่รู้จักกันในชื่อซีโนสไปโนจาก Jurassic World Camp Cretaceous ซีซั่นสี่ มันเป็นไดโนเสาร์ไฮบริดสองพี่น้องที่ถูกสร้างขึ้นโดยแมนตาคอปโดยใช้ ดี เอ็น เอ จากซีโนเซราทอปที่แซมมี่นำมาจากเกาะอิสลานูบา และ ดี เอ็น เอ ของสไปโนซอรัสจากเกาะอิสลาซอนา ซึ่งเหล่าเด็กๆได้พามันหนีออกมา พร้อมกับตั้งชื่อใหม่ ตัวผู้จะได้รับฉายาว่าเลเบลโดยเคนจิ ส่วนตัวเมียจะได้รับฉายาว่าแองเจิลโดยแซมมี่ ลักษณะทางกายภาพ แองเจิลจะมีสีฟ้าอ่อน พร้อมกับท้องสีขาว ส่วนเลเบลมีสีฟ้าเข้มและมีท้องสีขาวเช่นกัน ซึ่งช่วยให้มันพรางตัวในหิมะได้ดี ทั้งสองมีหัวและลำตัวเหมือนกับซีโนเซราทอปแต่มีสันหลังแบบเดียวกับสไปโนซอรัส ในส่วนของพฤติกรรมด้วยความที่มี ดี เอ็น เอ ของซีโนเซราทอปมันจึงเป็นไดโนเสาร์ไฮบริดที่รักสงบ แต่อย่างไรก็ตามตัวผู้ที่ชื่อเลเบลกลับมีความสงบและอ่อนโยนมากกว่าพี่น้องของมันอย่างแองเจิลซึ่งสาเหตุของความแตกต่างนี้ยังไม่แน่ชัดว่าเกิดจากบุคลิกเฉพาะตัว หรือเป็นลักษณะทั่วไปที่แยกตามเพศของสไปโนเซราทอปแม้ว่าน้องจะเป็นสัตว์กินพืช แต่ก็มีบางครั้งที่มันกินปลาเป็นอาหาร ซึ่งน่าจะได้รับอิทธิพลมาจากสไปโนซอรัส ซึ่งเป็นไดโนเสาร์ที่ขึ้นชื่อว่าชอบกินปลา อีกทั้งน้องยังถูกดัดแปลงให้สามารถปรับอุณหภูมิในร่างกายเพื่อให้อยู่รอดในสภาพอากาศที่หนาวเย็น แต่หากต้องอยู่ในเขตร้อน เช่นทะเลทราย ป่า หรือภูมิอากาศอบอุ่น ผู้มันจะรู้สึกไม่สบาย และมีอาการคล้ายกับป่วย แม้จะสามารถทนต่อความร้อนได้ แต่มันก็จำเป็นต้องอยู่ในอากาศหนาวเพื่อความปลอดภัยและสุขภาพที่ดีกว่า ซึ่งนี่เป็นไฮบริดเพียงตัวเดียวในเรื่องที่ไม่ได้เป็นศัตรูกับตัวเอง เนื่องจากพันธุกรรมพื้นฐานของมันมาจากสัตว์กินพืช และยังเป็นไฮบริดเพียงตัวเดียวที่ไม่ได้ถูกสร้างโดยด็อกเตอร์วู มากันที่ตัวที่ไม่ได้ใช้กันบ้างกับสเตโกเซราทอปมันเป็นไดโนเสาร์ไฮบริดที่ถูกสร้างขึ้นจากสเตโกซอรัส ไทรเซราทอป แมลงปีกแข็งและงู โดยสามารถสังเกตได้จากเขาของมันที่เติบโตขึ้นตลอดชีวิต ซึ่งการชนกับวัตถุแข็งๆ จะช่วยให้เขาของมันคมและสึกหรอซึ่งไฮบริดเซราทอปตัวอื่นอย่างสไปโนเซราทอปและแพคคีเซราทอปมักจะถูกเข้าใจผิดว่าเป็นสเตโกเซราทอปด้วยลักษณะภายนอกที่คล้ายกัน แม้ว่าสเตโกเซราทอปจะได้ไปโผล่ในลายของเล่นและเกม แต่มันกลับไม่ได้ปรากฏในหนัง ซึ่งเดิมทีแล้วมันมีแผนจะปรากฏใน Jurassic World ในฉากที่โอเว่นกับแคลร์ได้พบกับมันในป่า และค้นพบว่าด็อกเตอร์วูกำลังสร้างไฮบริดตัวใหม่อย่างลับๆแต่ว่าฉากนี้กลับถูกตัดออก เนื่องจากลูกชายผู้กำกับอย่างโคลินเทวโล กล่าวว่าหากมีสเตโกเซราทอปรวมกับอินโดมินัสเล็กจะทำให้อินโดมินัสดูไม่พิเศษเท่าที่ควร ทำให้มันถูกตัดออกจากหนัง แต่อย่างน้อยมันก็ได้ไปโผล่ในหน้าจอของ Hammond Creation Lab ร่วมกับไฮบริดอีกสองตัวอย่างไฮบริดเทริซิโนซอรัสและไฮบริดแพคิเซฟาโลซอรัสซึ่งไม่ได้มีข้อมูลอะไรเลย นอกจากเจ้าห้าตัวที่ผมกล่าวมา ยังมีไฮบริดอีกเป็นร้อยตัวที่ผมไม่ได้พูดถึง ส่วนใหญ่จะมาจากเกมและของเล่น ไม่ได้มีบทบาทหรือข้อมูลสำคัญอะไรเลย มีหน้าที่เพียงแค่ขายของเท่านั้น <laughs> สิ่งผมอาจจะไม่ได้นำมาเล่าให้ทุกคนได้ฟังกัน ก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับคอนเทนต์ไดโนเสาร์ไฮบริดในวันนี้ เป็นยังไงกันบ้างครับทุกคน ถูกอกถูกใจกันไหม ซึ่งนี่เป็นคลิปแรกเกี่ยวกับแฟรนไชส์จูราสสิกคลิปแรกในช่องของผม หากมีข้อมูลตกหล่นตรงไหน ก็ช่วยคอมเมนต์บอกกันมาได้เลยนะครับ ผมยินดีรับฟังทุกความผิดพลาดสำหรับใครที่อยากชมคอนเทนต์จูราสสิกต่อ ในคลิปหน้าผมจะยังทำคอนเทนต์จูราสสิกอยู่ ใบว่าเป็นประวัติไดโนเสาร์กินเนื้อ ออกล่าเหยื่อเป็นฝูง และมีฉากการล่าสุดโหด พอจะเดากันได้ไหมครับ <laughs> ไหนใครรู้ลองคอมเมนต์กันมาหน่อย ส่วนในวันนี้ผมคงต้องขอตัวลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า บ๊ายบายครับ